สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรเสลดเป็ดนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ วิดีโอนี้นะครับผมผมก็จะมาทำการเปลี่ยน เขาเรียกว่า เฟืองสตาร์ทนะครับผมของ Scoopy i นะครับผม เนื่องจากรถสตาร์ทมือไม่ติดนะครับผมสตาร์ทมือยาก บางครั้งก็ติดบางครั้งก็ไม่ติดนะครับผมเนื่องจาก เฟืองสตาร์ทนะครับผมมีการรูดนะครับผมมีการชำรุด เสียหายแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็ได้สั่งมาเปลี่ยนนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูอาการเบื้องต้นนะครับผมเผื่อรถท่านใดนะครับผมมีอาการแบบเดียวกันนี้นะครับผมจะได้ เดาถึง อาการของรถได้นะครับผม ถ้าเป็นสายช่างเขาอาจจะ มีประสบการณ์นะครับผม แค่ดูอาการแล้วก็รู้เลย แต่สำหรับท่านใดที่ต้องการ เช็คเองเบื้องต้นนะครับผมมาลองดูกันว่าอาการจะเป็นยังไงนะครับผมก็คือ สตาร์ทมือยากนะครับผมสตาร์ทมือไม่ติด มาดูอาการกันเลยครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับผม มาดูถึงอาการเบื้องต้นของ เขาเรียกว่าเฟืองสตาร์ทเสียนะครับผม นี่นะครับผม ปั๊มติ๊กทำงานนะครับผม ระบบไฟทำงานนะครับผม เอาขาตั้งขึ้น เดี๋ยวก็สตาร์ทนะครับผม นี่นะครับผม อาการเบื้องต้นนะครับผม ก็คือ ไดสตาร์ททำงานปั๊มทำงานนะครับผม แต่สตาร์ทปั่นแล้วไม่ติดนะครับผมสตาร์ทมือแล้วไม่ติดนะ นี่นะครับผมอาการของมัน นี่นะครับผม นี่ ดูอีกทีนะครับผม เห็นไหมครับ ไม่ติดนะครับผม แต่สตาร์ทเท้าติดนะครับผมเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดู นี่ ก็คืออาการนี้นะครับผมก็คือสตาร์ทมือไม่ติดนะครับผมถ้าเฟืองสตาร์ทเสียนะครับผม ซึ่งอาการสตาร์ทไม่ติดซึ่งก็มีอาการหลายอย่างนะครับผมสำหรับรถสตาร์ทไม่ติดนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ไดสตาร์ทเสีย ปั๊มติ๊กเสียหรือว่าแบตอ่อนนะครับผม เราจะต้องไล่ดูนะครับผมทีละขั้นตอนนะครับผม แต่สำหรับ รถนี้ผมใช้งานมา ประจำนะครับผมผมก็ไล่ดู แล้วก็ รู้ว่าเป็น เฟืองสตาร์ทนะผมเพราะว่าผมเคยเช็คแล้วนะผม เพราะว่าเฟืองสตาร์ทมัน ได้ชำรุดแล้วนะผมเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะผม ว่ามันมีขั้นตอนกลไกการทำงานยังไงนะครับผม โอเคครับผมซึ่งเราจะเช็ค ชุดเฟืองสตาร์ทนะผมรวมถึง การจะเปลี่ยนนะครับผมเราจะต้องมา ถอด cover หรือว่าฝาครอบ สายพานนะครับผม อยู่ตรงนี้นะครับผมซึ่ง ชุดเฟืองสตาร์ทนะครับผมก็จะอยู่จุดนี้นะครับผม จะต้องถอด ชุดฝาครอบออกก่อนนะครับผม ซึ่งจะต้องใช้ ประแจบล็อกนะครับผม เบอร์แปดนะครับผมขัน น็อตต่างๆออกก่อนนะครับผมขันฝาครอบออกก่อนต่างๆออกก่อนนะครับผม น็อตทั้งหมดก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับผม สิบสองตัวนะครับผม เราจะใช้บล็อกแจบล็อกนะครับผมเบอร์แปดนะครับผมในการขันนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะขันออกก่อนเลยนะครับผมเพื่อไม่ให้เสียเวลา โอเคครับผมซึ่งชุด ชุดเฟืองสตาร์ทนะผมก็จะอยู่ตรงนี้นะ จะต้องถอดฝาตัวนี้ออกอีก นี่นะครับผม ก็นี่ก็คือฝาชุดเฟือง สตาร์ทนะผม นี่เฟืองสตาร์ทก็จะอยู่ตรงนี้ นี่นะครับผม ซึ่ง มันได้พังไปแล้วนะผมนี่ มันไม่ มันไม่ไม่หมุนกลับนะเห็นไหมครับผม นี่ มันเสียตรงนี้แหละครับผม เมื่อเมื่อไดสตาร์ทปั่นนะครับผม มันไม่สามารถ แบบว่า ผลักตัวเนี้ยผลัก ผลักเฟืองตัวนี้นะครับผมให้มา ติดกับ ข้อเหวี่ยงได้นะผม ไม่สามารถผลักมาติดข้อเหวี่ยงหมุนข้อเหวี่ยงให้ เครื่องหมุนได้นะผม นี่มอเล่หมุนได้นะผม ก็เลยทำให้สตาร์ทมือไม่ติดนะครับผม นี่ นี่นะผม นี่มันเสียแล้ว ซึ่งมันก็เสียตั้งนานแล้วแหละครับผมผมก็ ใช้วิธีการใช้ โซนิกนะครับผม ในการฉีดนะครับผมเพื่อให้มันหล่อลื่นใช้งานได้ต่อไปนะครับผมเพื่อที่จะรอตัวใหม่นะครับผม ซึ่งมันก็ใช้ได้นะผม ถ้าท่านผู้ชมยังไม่อยากเปลี่ยนนะผมก็ลองใช้พวกน้ำยาหล่อลื่นนะผมมา ฉีดทำความสะอาดนะผม ให้มันมีการหล่อลื่นนะผม แบบว่า ให้มันหมุนกลับได้นะผม โดยทั่วไปนะผม มันจะเวลาที่เราสตาร์ทอะ ไดสตาร์ททำงานนะผมมันก็จะถีบตัวนี้ออกมา ปุ๊บแล้วมันก็จะหมุนกลับคืนอัตโนมัตินะผม เดี๋ยวผมจะให้ดูของใหม่นะผม นี่นะครับผม เทียบกับของใหม่นะครับผม เนี่ยตรงนี้มันหายไปแล้วนะครับผมฝาครอบสปริงตัวเนี้ย มันแตกหายไปแล้ว นี่ของใหม่ เดี๋ยวจะสังเกตเห็นได้เลยนะผมเวลาที่ถ้าไดสตาร์ทหมุนนะผม มันก็จะผลักถีบออกมาแล้วก็จะเข้าไปเหมือนเดิมเห็นไหมครับผม นี่ เห็นไหมครับผม ปึ๊บมันก็จะเด้งกลับแบบนี้เลยแบบนี้เลย นี่ นี่ แต่ของเก่า มันมันไม่เด้งแล้วนะผม นี่แหละครับคือข้อเสีย นี่แหละผมคือตัวปัญหานะผมที่ทำให้ รถเราสตาร์ทมือไม่ติดนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมจะให้เดี๋ยวผมจะอธิบายนะผมถึงกลไกนะผม ก็คือ เฟืองสตาร์ทนะครับผมจะอยู่ตรงนี้ ส่วนนั้นก็คือไดสตาร์ทนะผมนี่คือเฟืองไดสตาร์ทข้างในนะครับผม เมื่อไดสตาร์ททำงานนะผม มันก็จะผลักเฟืองข้าง ตัวนี้ออกมานะผมเมื่อไดสตาร์ทหมุนปุ๊บ มันก็จะผลักตัวนี้ออกมามาติดกับข้อเบี่ยงตัวนี้นะครับผม นี่มาติดกับเฟืองตัวนี้ทำให้ เฟืองตัวนี้ทำงานหมุนหมุน ชุดโมเล่นะครับผมให้ทำงานให้เครื่องติดได้นะครับผม โอเคครับผมตามนี้นะครับผม ตัวนี้ผมก็จะใส่กลับแล้วนะครับผม วิธีใส่กลับก็มันจะมีบูทอยู่พอดีเลย ก็ใส่กลับแค่นี้ นี่นะครับผม เห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆ ไม่รู้จะโฟกัสไหม นี่นะผม เมื่อไดสตาร์ททำงานนะผม มันก็จะผลักเฟืองตัวนี้มาติดกับข้อเหวี่ยงตัวนี้ แล้วก็หมุนตัวนี้ให้ สายพาน มอเตอร์ให้โมเล่ทำงานนะครับผมให้เครื่องสตาร์ทติดนะครับผม นี่นะผม ซึ่ง ตัวเนี้ย เวลามันสตาร์ททำงานไปแล้วอ่ะมันไม่หมุนกลับนะครับผมหรืออาจจะหมุนกลับแล้วเวลาเราสตาร์ทไปมันไม่มันไม่ถีบตัวนี้ออกมานะผม มันทำให้สตาร์ทไม่ติดนะผมสตาร์ทมือไม่ติดนะผม โอเคครับผมตามนี้ ลูกสาวมากวนแล้ว ล้างรถไปแล้วนะครับผมตอนนี้ ไม่รู้จะฉีดใส่เราหรือเปล่า โอเคครับผมเราก็มาประกอบกับใส่คืนนะครับผม เมื่อเราใส่ตัวใหม่ไปแล้ว มันจะมีบูทนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดู มันจะมีบูทพอดีเลยใส่ไปนะครับผม แล้วก็ใส่ฝาครอบกลับไปเหมือนเดิม มันจะเป็นล็อกของมันเลย จริงๆต้องทำความสะอาดก่อนนะครับผม แต่ลูกสาวมากวนแล้ว เดี๋ยวจะงองแงนะผม ต้องรีบทำนี่นะผม ใส่กลับไปแล้ว ก็ใส่ฝาครอบกลับไปเหมือนเดิม นี่นะครับผม เอากวนแล้ว ลูกสาวกวนแล้ว เอาน้ำมาฉีดใส่รถแล้วครับผม ตอนนี้ โอเคครับผม ตอนนี้เราก็เปลี่ยนแล้วก็ประกอบชุดฝาครอบเรียบร้อยแล้วนะครับผม เรามาลองเทสกันดูเลยนะครับผมว่าจะสตาร์ทมือได้ไหม ของใหม่นะครับผม โอเค ครั้งเดียวรู้เรื่องติดเลย ไหนลองดูอีกทีหนึ่งติดเรียบร้อย ถือว่าเปลี่ยนแก้ไขปัญหาได้สำเร็จนะครับผมวันนี้ สุดท้ายผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเพชรเสลดเป็ดด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้ทำคลิปดีๆ มาฝากท่านผู้ชมอีกนะครับผม และเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับ อี พี นี้เกี่ยวกับการซ่อมเปลี่ยนเฟืองสตาร์ทนะครับผม ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ